กัณฑ์ทศพร ตอนที่หนึ่ง ณ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์อันกว้างใหญ่ ที่รายล้อมด้วยวิมานแก้ว พฤกษาเทวบุปผาชูช่อ และเสียงดุริยางค์ทิพย์แผ่วกังวาน เทพธิดาประจำสวรรค์ผู้เลอโฉม พระนางผุสดี กำลังทอดพระเนตรดูโลกมนุษย์ด้วยสายตาอ่อนโยน พระนางทราบจากเทวดาทั้งหลายว่า พระโพธิสัตว์ผู้จะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตกำลังเสด็จลงไปบังเกิดในโลกมนุษย์อีกครั้ง คราวนี้ในร่างของพระเวสสันดร พระมหาบุรุษผู้จะเติมเต็มทานบารมีขั้นสูงสุด พระนางผุสดีทรงตั้งพระทัยแน่วแน่ว่า ครั้งนี้เราจะลงไปเป็นพระมารดาของพระโพธิสัตว์ เพื่อช่วยให้พระบารมีสำเร็จสมบูรณ์ แต่การลงสู่โลกมนุษย์นั้นไม่ง่าย พระนางจึงเสด็จไปเฝ้าท้าวสักกะเทวราช ผู้เป็นราชาแห่งเทวดา เพื่อขอพรสำคัญสิบประการ ที่จะช่วยให้พระนางทำหน้าที่แม่ของพระโพธิสัตว์ได้ดีที่สุด สิบพรอันศักดิ์สิทธิ์ พระอินทร์ประทับบนบัลลังก์ทิพย์ท่ามกลางรัศมีสีทอง พระนางผุสดีพนมมือแล้วทูลขอพรทีละข้อ หนึ่ง ขอสองพระถันงดงามดั่งมณี เพื่อเลี้ยงพระโอรสให้แข็งแรงสมวัย ให้มีน้ำนมบริสุทธิ์ดุจทิพยโอสถ สอง ขอวรรณะงดงามไม่มีวันหมอง เพื่อเป็นมารดาที่เปี่ยมสง่า ไม่ว่าผ่านความเหนื่อยยากเพียงใด สาม ขอให้ผมดุจเส้นไหมเป็นประกายเสมอ เพื่อยังความเลื่อมใสแก่ผู้พบเห็น สี่ ขอให้พระโอรส คือพระเวสสันดร เป็นที่รักของประชาชน ให้คนทั้งเมืองเชิดชูพระองค์ ห้า ขอให้เราไม่เบื่อหน่ายงานหนักของแม่ ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย แม้ต้องดูแลพระโอรสตลอดเวลา หก ขอให้พระสวามี คือพระเจ้าเศรษฐะ รักและไว้ใจเราเป็นที่สุด ไม่มีอุปสรรคในฐานะราชินีและมารดา เจ็ด ขอให้เป็นผู้มีเสียงไพเราะ เสียงกล่อมลูกสงบเย็น พระเวสสันดรจะเติบโตอย่างอ่อนโยน ด้วยเสียงกล่อมอันนุ่มนวล แปด ขอให้ไม่มีโรคภัยเบียดเบียน เพื่อทำหน้าที่แม่ได้อย่างเต็มกำลัง เก้า ขอให้มีขันติ ความอดทนเหนือหญิงใด เพื่อรองรับชะตาของพระโพธิสัตว์ซึ่งไม่ธรรมดา สิบ ขอให้ได้เป็นราชินี ให้กำเนิดพระโอรสผู้เปี่ยมบารมี เป็นจุดเริ่มต้นของการลงสู่โลกมนุษย์ของพระเวสสันดร จากนั้นท้าวสักกะตรัสด้วยเสียงอ่อนโยนว่า พรทั้งสิบเรามอบให้พิสมัย จงไปยังโลกมนุษย์ทำหน้าที่แม่ของพระโพธิสัตว์ให้สมบูรณ์เถิด แสงเรืองรองห่อหุ้มพระนางผุสดี ก่อนพระนางจะค่อยๆเลือนหายจากสวรรค์ เสด็จลงไปบังเกิดณครรภ์ของพระนางผุสดี แห่งเมืองสีพี เพื่อเป็นมารดาแห่งพระเวสสันดร มหาบุรุษผู้เปี่ยมทานบารมี